LWC ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ระเบิดศึกแห่งศักดิ์ศรีที่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันศึกมวยรอบเงินชโย เอกแมนทัวร์นาเมนต์พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์สาวหน้าหวานขาโหดแพนเค้กเกียรติธงยศจากนครพนม จอมขวัญลูกเมืองเพชร สาวหมัดคมเมืองย่าโม จากนครราชสีมา มวยสาวลูกครึ่งสายลุย นิกิเฮลเมลเอล จากฟินแลนด์ จุสติน เดสปอร์ต สาวน้ำหอมจอมแกร่งจากฝรั่งเศส คู่เอกมวยไทยลุมพินี พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์สายผ่านตลอดสายโคตรเซียน เพชรพีรพลผอเพิ่มทรัพย์จากกรุงเทพมหานคร ดวลกับเพชรบุญมีโบเมืองผ่าน มวยเก๋าแดนเหนือจากเชียงราย พร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาทีศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ถ่ายทอดสดวันนี้ทางช่องแปด ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป การกีฬาแห่งประเทศไทย Sport Authority of Thailand เงินชโย ประกันเงินด่วน ครบจบที่เงินชโย
L W C Super